สิวอุดตันต้องกดออกไหมแม่ จากที่ดูในคลิป สิวอุดตันต้องกดออกค่ะ เพราะว่าถ้าไม่กดออกมันก็จะเป็นตุ่มๆนูนๆอยู่แบบนั้น ยิ่งถ้าอุดตันเยอะและปล่อยไว้นาน เอามือไปเผลอแค่แกะเกา มันอาจจะกลายเป็นสิวอักเสบได้ สิวอักเสบจะกลายเป็นสิวหัวหนอง ถ้าหนองกินเนื้อก็จะกลายเป็นหลุมสิวได้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้หนูมีสิวอุดตันหัวเปิดแบบนี้ต้องรีบกดออกนะคะ ที่สำคัญต้องกดออกอย่างถูกวิธี ไม่บีบแค่แกะเกาเอง เครื่องไม้เครื่องมือต้องสะอาดปราศจากเชื้อ สอง หลังจากกดสิวออก หนูจะต้องรักษาความสะอาด ทั้งตัวเลยไม่ใช่แค่ใบหน้า เพราะสิวเกิดจากเชื้อราไรแบคทีเรียและยีสต์คือเชื้อโรคที่อยู่รอบตัวเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความสะอาดทั้งตัวเลยไม่ใช่แค่ใบหน้า และจากคลิปสังเกตดูน้องจะมีขนเต็มใบหน้าไปหมดเลย และทำให้รูขุมขนกว้าง หลังจากเคลียร์สิวแล้ว เราควรจะกำจัดขนออก โดยการใช้เลเซอร์ หลังจากนั้นกระชับรูขุมขนให้เล็กลง ก็จะเกิดการอุดตันได้ยากขึ้น กลับมาดูแลผิวเราให้สะอาดแข็งแรง เราก็จะห่างไกลจากสิวได้นะ
หน้าใสไร้สิวราคาจิ๋วนักศึกษา รีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดณจุดจุดนี้นะ